ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเริ่มเลยนะคะ โซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ตรงนี้โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องแรกค่ะ หนึ่งที่ช่องเดียวกันนะคะ สี่หลักค่ะ รวบครั้งเดียวค่ะ สาม สามนะคะ สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลัก รวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปเราจะเก็บช่องนี้นะคะ ควักธรรมดามาเลยค่ะ รวบมาเลยค่ะ ค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ รวบค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันค่ะ สี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ สี่หลักในช่องเดียวกัน รวบครั้งเดียวค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ ตรงนี้โซ่สามค่ะ สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ เราจะเก็บช่องนี้นะคะ ควักธรรมดามาเลยค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราเก็บช่องนี้ค่ะ รวบมาเลยค่ะ ควักธรรมดามาเลยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะ โซ่สองค่ะพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะสามสี่ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะรวบช่องนี้เก็บค่ะควักธรรมดามาเลยค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ไปโซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ไม่ใช่ค่ะตรงนี้เราต้องเก็บก่อนค่ะ เก็บช่องนี้นะคะ ควักธรรมดามาเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะพอหนึ่งคอในช่องสี่หลักค่ะรวบครั้งเดียวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะสี่หลักในช่องเดียวกันรวบครั้งเดียวเหมือนกันค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะเก็บช่องนี้ค่ะควักธรรมดามาเลยค่ะ ค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เก็บตรงนี้เหมือนกันค่ะ ควักธรรมดามาค่ะ ค่ะโซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เหลือสามช่องค่ะ ค่ะต่อไปโซ่สามค่ะ สอง สามค่ะพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันค่ะสี่หลักค่ะ สอง สาม สี่ ค่ะโซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลักค่ะ รวบครั้งเดียวเหมือนกันนะคะ สี่ รวบค่ะ โซ่สามค่ะ ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะเราจะเก็บช่องนี้ค่ะ ปึ๊บค่ะควักธรรมดามาเลยนะคะต่อไปโซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะขึ้นแถวที่สิบไว้เลยนะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็โซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้า ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ